สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวมิซึมิ Cica Soothing Moisture Gel ตัวนี้กันเลยนะคะ น้องเป็น Moisture Gel ที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ ช่วยปรับสมดุลความมัน ช่วยปลอบประโลมผิว แล้วก็เหมาะกับผิวมันผิวเป็นสิวนะคะ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ไม่มีซิลิโคนนะคะ จะช่วยลดโอกาสการอุดตันของผิวได้อีกด้วยนะ และยังผ่านการทดสอบการระคายเคืองจากแพทย์ผิวหนังแล้วนะคะ ว่าไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองนะ ตัวนี้ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบน แล้วก็ไม่มีน้ำมัน แล้วก็ไม่มีสีสังเคราะห์นะคะสำหรับตัวแพ็กเกจก็จะเป็นแบบซองหัวหมุนแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูเนื้อข้างในกันนะว่าจะเป็นยังไง
HONEY, 너를 보면 제일 먼저 떠오르는 말.
เนื้อของเขาจะเป็นเนื้อเจลสีใสๆแบบนี้เลยนะคะ เวลาเกลี่ยแล้วเนื้อค่อนข้างบางเบาเลยนะ แล้วก็เกลี่ยง่ายซึมไวอยู่นะคะ อาจจะมีความหนึบผิวนิดหน่อยนะคะ ให้ความชุ่มชื้นทันทีที่ใช้เลยนะคะ ทาเสร็จแล้วก็จะได้ผิวประมาณนี้เลยนะสำหรับสภาพผิวของเราในช่วงนี้นะคะ ผิวเราค่อนข้างที่จะแห้งเลยนะคะ เนื่องจากว่ามีสิวขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้ยารักษาสิวร่วมด้วยนะ ผิวก็จะมันช่วง ทีโซนนะคะ แล้วก็จะมีสิวขึ้นร่วมด้วยนะ ทั้งสิวอุดตันแล้วก็สิวอักเสบเลยนะคะ ก็ประมาณนี้เลย ก็เดี๋ยวเรามาลองลงที่ผิวของเรากันเลยนะคะ เดี๋ยวจะลงให้ดูฝั่งหนึ่งก่อนนะคะ รู้สึกว่าเนื้อดีเลยนะคะ บางเบาเกลี่ยง่าย แล้วก็ซึมไวอยู่นะ ให้ความรู้สึกชุ่มชื้นทันทีหลังจากใช้เลยนะคะ อาจจะมีแบบทิ้งความหนึบๆอยู่ที่ผิวนิดหน่อยนะคะทาเสร็จหนึ่งฝั่งก็จะได้ผิวประมาณนี้เลยนะคะ รู้สึกว่าผิวดูมีความชุ่มชื้นขึ้น ดูมีความอิ่มน้ำมากกว่าฝั่งที่ยังไม่ได้ทานะคะ ส่วนฝั่งที่ยังไม่ได้ทาก็ดูแบบผิวแห้งไปเลยนะ ประมาณนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลงอีกฝั่งหนึ่งกันเลยนะคะ ทาเสร็จแล้วก็จะได้ผิวประมาณนี้เลยนะคะ ไม่รู้สึกว่ามีการระคายเคืองผิวหรือว่าสิวที่เราเป็นอยู่เลยนะ เนื้อค่อนข้างดีเลยนะ ส่วนตัวชอบนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถทาสกินแคร์ตัวอื่นตามได้เลยนะคะ ไม่เป็นคราบไม่เป็นขุยเลยนะสำหรับตัวนี้นะคะ เราเคยใช้น้องมาแล้วนะคะ ในเรื่องของการช่วยปรับสมดุลความมันเนี่ย อันเนี้ยส่วนตัวเรานะคะ ยังรู้สึกว่าผิวหน้าเนี่ยยังมีความมันอยู่เหมือนเดิมนะ ไม่ได้มีความมันน้อยลงเลยนะคะ อาจจะต้องใช้น้องติดต่อกันไปสักระยะนะคะ ถึงจะเห็นผลในเรื่องนี้นะ แต่รู้สึกว่าตัวนี้ช่วยปลอบประโลมผิวได้ดีแบบมากๆนะคะ ใครที่เป็นสิวอยู่แนะนำเลยนะ ใช้ดีมาก แล้วก็ไม่ระคายเคืองเลยนะ ใช้แล้วไม่ทำให้สิวเกิดใหม่ด้วยนะคะ ในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นกับผิวนะ รู้สึกว่าให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ ใช้แล้วไม่เป็นคราบไม่เป็นขุยติดบริเวณขนคิ้วหรือว่าไรผมของเราด้วยนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้เลยนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย